ขอต้อนรับสู่หมอภทรพอดแคสต์ Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
อะไรอีกนะเมื่อคืนนี้มีคนมาถามแล้วเราเข้าไปตอบตอนเที่ยงคืนกว่าจะตีหนึ่งแล้ว
ครับ
เขาบอกว่า อะไรนะกล้ามเนื้อเนี่ยหมายถึงกล้ามเนื้ออะไรใช่ไหม
อ๋อโอเคโอเคครับผม
คือกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อเรียบ คือกล้ามเนื้อลายเนี่ยมันจะเป็นกล้ามเนื้อที่มันเป็นกระสวยหรือว่าเป็นแผลๆเป็นอะไรอย่างนี้นะ แต่กล้ามเนื้อเรียบเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ในท่อกวงๆจะเป็นท่อเล็กท่อใหญ่ก็เหอะกล้ามเนื้อเรียบนะ นี้กล้ามเนื้อหัวใจ เขาจะแยกออกมานะ กล้ามเนื้อหัวใจก็จะเป็นกล้ามเนื้อเรียบ คือเป็นกล้ามเนื้อที่มัน advance น่ะคือมันวิวัฒนาการไปจากกล้ามเนื้อเรียบกับกล้ามเนื้อลาย ไปแล้วก็กลายเป็น myocardial muscle อ่ะนะและอีกอันนึงคือกล้ามเนื้อกระบังลมกล้ามเนื้อกระบังลมเนี่ย เป็นกล้ามเนื้อที่มีสัดส่วนของทั้งเรียบทั้งลายผสมกันโดยจะเป็นกล้ามเนื้อเรียบ 60-70% เป็นกล้ามเนื้อลายนะยังมีความเป็นกล้ามเนื้อลายนะอยู่ประมาณ 30-40% กล้ามเนื้อมันก็จะมี4กลุ่ม แล้วก็กระดูกเนี่ยจริงๆแล้วคือกล้ามเนื้อแต่ไขกระดูกไม่ใช่กล้ามเนื้อ
โอ้ นี่ไง เออ
กล้ามเนื้อคือโปรตีนใช่ไหมคำถามก็คือแหล่งโปรตีนที่มีความเข้มข้นมากที่สุด ของความเป็นกล้ามเนื้อเนี่ยมันอยู่ที่กระดูก มันกระดูกเนี่ยคือกล้ามเนื้อที่มีโปรตีนที่มีความเข้มข้นมากที่สุด โปรตีนที่มีความเข้มข้นมากที่สุดของกล้ามเนื้อเนี่ย ที่เราเรียกว่ากระดูกเนี่ยนะ มันจะมีแคลเซียม มาเป็นตัว เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวยึดโครงข่าย เหมือนกับว่าเวลาจะสร้าง อะไรนะผนังคอนกรีตใช่ไหม มันก็ต้องมีโครงเหล็ก เนี่ยโครงเหล็กเนี่ยก็คือแคลเซียมแล้วก็เอาปูนเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยโปรตีนเนี่ยนะเข้าไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นผนังคอนกรีต ที่แข็งแรงก็เรียกว่ากระดูก กระดูกคือโปรตีนที่เข้มข้น แล้วโปรตีนที่เข้มข้นอันนี้จะต้องถูกยึดโยงด้วยแคลเซียมนะเพราะฉะนั้นแคลเซียมจะต้องอยู่ที่กระดูก แล้วก็คล้ายๆเป็น อะไรวะไปเป็นอะไรเขาเรียกอะไร ที่เป็นโครงเหล็กอะโครงเหล็กอะก่อนที่
ครับ
เอาปูนไปเทอะ แต่ถ้าคุณเอาปูนไปเทเฉยแล้วไม่มีโครงเหล็กอยู่ข้างในอะนะคือไม่มีแคลเซียมอย่างเงี้ย นะเราก็ไม่เรียกว่ากระดูกเราก็เรียกว่ากล้ามเนื้อ หรือว่า มีโครงเหล็กนิดหน่อยก็เป็นเส้นเอ็นเป็นเยื่อพังผืดอะไรก็ว่าไป คือเส้นเอ็นเยื่อพังผืดกล้ามเนื้อกระดูกอะไรเงี้ยเราเนี้ย ก็คือกล้ามเนื้อแหละจริงๆแล้วพื้นฐานคือกล้ามเนื้อ มีสัดส่วนของแคลเซียมมากน้อยขนาดไหน ส่วนไขกระดูกนี่ไม่ใช่ไขกระดูกคือไขมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสเต็มเซลล์อ่ะที่อยู่ในไขกระดูกอ่ะนะ เขาจะอยู่ได้ด้วย ไขมัน ไขมันดีๆไขมันจะเป็นพลังงาน นะแล้วก็มีโปรตีนตัวอ่อน ซึ่งโปรตีนตัวอ่อนเนี่ยก็จะต้องใช้ไขมันดีๆพวกไขมันอิ่มตัว 48 นี่แหละ 48 45 เนี่ยก็จะอยู่ในไขกระดูก
ครับ
อย่างนี้แหละนะ
ดังนั้นความหมายที่บอกว่า75% 70%นั้นน่ะมันก็คือเหมือนกับ
เหมือนกับว่าคุณเนี่ยจะต้อง เหมือนชั่งน้ำหนัก แล้วคุณเนี่ยจะต้องเอาน้ำกับเอาไขมัน
ไขมัน
ก่อน นะโดยเฉพาะไขมันเนี่ย
อ๋อ
เพราะน้ำเนี่ยมันเอาออกไปไม่ได้นะ น้ำมันก็เจือไปหมดในระดับ intra extracellular deposit อยู่แล้วอะนะคุณก็ต้องเอาไขมันแยกไขมันไปก่อน พอไขมันไม่ไปกับน้ำนะ ไขมันเนี่ยมันแยกได้ พอแยกไขมันไปแล้วเนี่ยนะคุณหนักเท่าไหร่หนัก100 โล มีไขมันเท่าไหร่เอาบอกมีใครนะคนนั้นน่ะที่อยู่เชียงใหม่อ่ะบอกมีไขมัน 10% นั้นก็แสดงว่าก็เหลือ90 โล
อืม
90 โลแล้วก็คุณวัด เปอร์เซ็นต์โปรตีนออกมาเป็นเท่าไหร่อ่ะ50 กว่าอะไรเงี้ยคุณก็มาเทียบจาก90 โลอ่ะนะว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์มา50 กว่าเนี่ยมันเท่ากับ เป็นโปรตีนจากไขมันเนี่ยกี่กิโล ก็ส่วนใหญ่มันก็อยู่ที่เนี่ยผู้ชาย70 75เนี่ยประมาณนี้แหละนะ ผู้หญิงก็ประมาณ65
ครับ
70ต่างกัน 5% ก็แล้วแต่คนตัวเล็กตัวใหญ่สูงต่ำอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นความหมายมันไม่ใช่body mass ไอ้อะไรนะ muscle mass ในความหมายของ ทั่วๆไป
ทั่วไปไม่ใช่
ไอ้นั่นมันคือเฉพาะกล้ามเนื้อข้างนอกใช่ไหมที่เป็นโครงร่างเฉย
กล้ามเนื้อทั้งโครงร่างเลย นะ แต่อันนี้กล้ามเนื้อไม่มีไขมันเพราะว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ยไม่เก็บสะสมไขมันถ้าคุณกินเป็นแล้วก็
ๆครับ
energy balance จริงๆนะ ไขมันเนี่ยมีแค่พอใช้ ไม่ได้มีไว้เก็บนะแต่อย่างไรก็ตาม เราก็จะมีแค่การเก็บเป็นพลังงาน ในแบบฉุกเฉิน ซึ่งฉุกเฉินเนี่ยเขาว่าให้ไว้เก็บไว้เท่าไหร่อ่ะ นะ ผู้หญิงก็ประมาณเท่าไหร่20 23% อะไรเงี้ยผู้ชายก็ต่ำกว่า20นี้
ครับ
คือไว้กันตายเรียกไขมันกันตาย ไม่ได้ไว้ตอนฉุกเฉินฉุกเฉินนี่คือไกลโคเจน แล้วก็กล้ามเนื้อนี่แหละโดยเฉพาะกล้ามเนื้อลายอ่ะกล้ามเนื้อลายเนี่ยนะ มันจะเป็นกล้ามเนื้อที่มีความหมายต่ออินซูลินมากเพราะฉะนั้นคำตอบว่าเอ๊ะทำไมอินซูลินถึงจะ sensitivity นะก็อยู่ที่กล้ามเนื้อไงกล้ามเนื้อลายของคุณเนี่ยนะ มันพัฒนาได้แค่ไหนซึ่งกล้ามเนื้อลายยังแบ่งเป็น2ชนิดก็คือสีขาวกับสีแดง เป็น fast twitch กับ slow twitch เนี่ยแล้วก็ถึงจะเป็นแบบมากินน้ำตาลได้แค่ไหนกิน carb ได้ 20% ไหมหรือกินได้ 10% 5% อย่างเงี้ย นะคุณก็ต้องพัฒนากล้ามเนื้อสีขาว นะไม่ใช่มั่วๆเอาละพัฒนากล้ามเนื้อลายแต่คุณไปพัฒนากล้ามเนื้อสีแดง cardio อะไร มันก็ไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้นเร็วๆเนี่ยถึงมีบอกว่าอะไรนะ
อืม
ที่บอกว่าให้ไปใช้กล้ามเนื้อสีขาวอ่ะ
ครับ
มันมีอะไรอ่ะ fast twitch น่ะให้ไปใช้ fast twitch น่ะ มีเรื่องอะไรสักเรื่องนะลืมไปแล้ว ว่าอันดับแรกเลยก็คือ ให้ใช้ fast twitch นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องไป weight ไม่ใช่ไป cardio cardio มันจะใช้กล้ามเนื้อสีแดงคุณต้องใช้กล้ามเนื้อสีขาว fast twitch muscle เพราะ weight resistance training อะไรอย่าง HIIT HIIT HIIT
ครับ
เรื่องอะไรเรื่องไทรอยด์อะฮะ
อ๋อไทรอยด์ไทรอยด์
ก็เป็นฮอร์โมนในการที่จะเผาผลาญ พลังงาน ซึ่งการเผาผลาญพลังงานของฮอร์โมนไทรอยด์อ่ะนะตามปกติอ่ะที่เป็น อะไรนะน้องสาวคนกลางแล้วทำแบบขยันขยันตัวเป็นเกลียว อะไรเลยเนี่ยนะเขาก็จะเผาน้ำตาลกับเผาไขมัน เขาจะเผาน้ำตาลกับไขมันเนี่ยไขมันไตรกลีเซอไรด์กับน้ำตาลแต่เขาจะเผาน้ำตาลก่อนนะ เพราะฉะนั้นไม่อยากเก็บน้ำตาลเพราะว่าเนี่ยน้ำตาลสะสมมันเยอะนะ ก็ต้องมาสั่งการเนี่ยเหมือนกำหนดให้ไทรอยด์อ่ะทำงานแบบขยันขยัน เพราะฉะนั้น ไทรอยด์จะทำงานขยันเนี่ยไทรอยด์เขาก็จะเชื่อมต่อกับกล้ามเนื้อ ลายนี่แหละซึ่งกล้ามเนื้อลายมีสีขาวกับสีแดงเพราะฉะนั้นอยากให้ไทรอยด์เผาผลาญไตรกลีเซอไรด์ก็ต้องไป cardio เชื่อมต่อกล้ามเนื้อสีแดงอยากให้ไทรอยด์มาช่วยควบคุมน้ำตาลน้ำตาลสะสมสูงน้ำตาลตอนเช้าสูงก็ ให้ใช้กล้ามเนื้อสีขาวแล้วไทรอยด์เขาก็จะมากำหนดให้กล้ามเนื้อสีขาวใช้น้ำตาล ก็เป็นลูกโซ่
ครับ
<laughs> แต่คนอ่านแล้วเขาจะเข้าใจตามเราหรือเปล่าถ้าเราไม่เอาปากมาย้ำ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 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs>
โอ้แต่เรื่องไข่นี่ต้องย้ำเลยล่ะครับ